การแข่งขันวอลเลย์บอลโควีลีก ประเทศเกาหลีใต้ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบ ยี่สิบสี่ รอบที่ สาม วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีม ไอ บี เค อันโทส ที่มีชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ มือเซตสาวทีมชาติไทย เล่นอยู่ในทีม ลงสนามพบทีมพิงค์สไปเดอร์ ที่นำมาโดยคิมยอนคยอง ซุปเปอร์สตาร์ อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ แมตช์นี้ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสี ผลัดดักกันแพ้ ผลัดกันชนะ ต้องดวลกันถึงเซตที่ ห้า ก่อนจะเป็นทีมพิงค์สไปเดอร์ที่ทำได้ดีกว่า เอาชนะทีม ไอ บี เค อันโทสไปได้ สามต่อสอง เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ สิบแปดต่อสิบหก ส่งผลให้ทีมพิง สไปเดอร์ เก็บเพิ่มเป็น สามสิบห้า คะแนน แซงขึ้นจ่าฝูงได้สำเร็จ ขณะที่ทีม ไอ บี เค อันโทส เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนน รั้งอันดับที่ สี่ ของตาราง โปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไป ทีม ไอ บี เค อันโทส ที่มีชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ เล่นอยู่ในทีม ลงสนามพบ ทีมกวางจู เปปเปอร์ แบงค์ ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามขอบคุณครับ